สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ แปด ในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการเรียงลำดับตัวเลข ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การเรียงลำดับจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ เดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนตัวเลขกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และนี่ก็คือจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ นะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ทบทวนจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ไปแล้ว วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามาก เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนค่ะ มีเลขสี่ เลขสอง เลขหนึ่ง เลขห้า และเลขสาม ให้เด็กๆเรียงจำนวนจากน้อยไปหามาก จำนวนของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวเลขที่น้อยที่สุดเด็กๆคิดว่าเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลขหนึ่ง คุณครูก็จะเอารูปภาพหัวใจปิดไว้ที่เลขหนึ่งนะคะ หลังจากเลขหนึ่ง เลขถัดไปคือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือหมายเลขสอง สอง เลขถัดไปคือเลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือหมายเลขสามนั่นเองค่ะ หลังต่อจากสามนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สามแล้วสี่ ตัวสุดท้ายคือเลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือหมายเลขห้านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามาก เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อมานะคะเด็กๆ การเรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อย คุณครูอ้อมก็จะมีตัวเลข มาให้เด็กๆดูนะคะ มีเลขเก้า เลขเจ็ด เลขหก เลขสิบ แล้วก็เลขแปด เด็กๆช่วยคุณครูอ้อมคิดได้ไหมคะ ว่าเลขไหนคือเลขที่มากที่สุด ใช่แล้วค่ะ เลขที่มากที่สุดคือเลขสิบ คุณครูจะปิดหัวใจเอาไว้ค่ะ เราจะค่อยๆลดลงมานะคะ ต่อไป หลังจากเลขสิบ เลขอะไรคะ เป็นเลขที่น้อยลงมา ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือหมายเลขเก้านั่นเองค่ะ เลขอะไรคะ น้อยกว่าเลขเก้า ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือหมายเลขแปดนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเลขอะไรคะ น้อยกว่าเลขแปด ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือหมายเลขเจ็ดนั่นเองค่ะเด็กๆ และเลขต่อไปล่ะคะ เลขอะไรคะที่น้อยกว่าเลขเจ็ด นั่นก็คือหมายเลขหกนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการเรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเลขอะไรบ้าง มีเลขสิบ เก้า แปด เจ็ด แล้วก็หกนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีเหตุการณ์มาให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันก่อนเลยค่ะ เขียนตัวเลข หนึ่ง สอง และ สาม ในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับภาพเหตุการณ์ให้สัมพันธ์กัน และนี่ก็คือเหตุการณ์ นักเรียนระบายสีอยู่นะคะ นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ใดคือเหตุการณ์แรกคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือเด็กๆนั่งระบายสีอยู่นั่นเองค่ะ คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์ที่สองคือเด็กๆกำลังเก็บสีเข้ากล่องสี หลังจากที่เด็กๆใช้งานเสร็จแล้ว และเหตุการณ์สุดท้ายคือเหตุการณ์ที่สาม หลังจากที่เด็กๆเก็บสีเข้ากล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็เก็บสีเข้าในกระเป๋านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือลำดับเหตุการณ์ หนึ่ง สอง และ สาม ตามรูปภาพที่คุณครูอ้อมกำหนดให้นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดหนังสือคณิตศาสตร์ หน้าที่ สี่สิบสาม มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันค่ะ เขียนตัวเลข หนึ่ง สอง และ สาม ในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับภาพเหตุการณ์ให้สัมพันธ์กัน เด็กๆดูนะคะ คุณครูอ้อมก็มีภาพเหตุการณ์มาให้เด็กๆดู ให้เด็กๆใส่ตัวเลขลำดับภาพเหตุการณ์ ทีละทีละภาพนะคะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูอ้อมทำให้เด็กๆดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ